กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68 15 กุมภาพันธ์ ครั้งที่ 43 ตอนที่ 1 ข้าพเจ้านายชลัด สันติกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และบูชาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของเจ้าจงตั้งมั่นในระลึกได้ มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างนี้ด้วยเถิด บทสวดที่ 1 ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 6 บทสวดนมัสการคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ที่ 7 สวดบทมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhavoti. Sabbavehi satehi dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayo bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ ปัจจามเตหิภิกขเรหิสัพเพวะอรหันเตหิสรจิตโลกาหุติเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสัจจาตัญญูมยังปิเยนะภควาเตตุสขมยานะภาติตวาภควโตสันติเกปจกถาดาสเมติ อัตโคตาเทวตาเตยตาปีนมาภะวาปุริโตมะปริวามหังปะเรสเจปริตตาวามหังปะเรหิ เอวะเมวะสุตวาเตตุเทวะสุตาอติราภวโตปุระโตปะหุโต อัตโคตาเทวตาภควัตังอภิตาเทวตาเอกามันตังอัตตุเอกมันตังนิอาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถาอภาสิมหาตยโมภวะติ เทวกายาสมาคตาคาลากตาอิมังนาวมังทิยตาเทวะอปาราชิตาสังคันติ อตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถาอภาสิสกาภิกขโวสมาทหัสสุติตังอนันโตอุตุกมาตังสาธิเอเนตติคาเหปตาอินายิลักขันติปฏิตาติ อตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเจติอังเกตวาบริขังคิตากิลังโอตเมกาเตสุทันติสุตาทุอาราตกุมาสุทันตุสูนาคติอตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถาอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังอตาเสนะเสนะเมยปาปุรีปายามนุสังเหรังเอวกังปริปุเรสุตันติติติอัตโขภควาภิกขุอมันตติเยอุเยภิกขเวตเตสุ โลกาตตาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติอัตถาคตังรัสานายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุง อิตังนะตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตังเอตาปนามเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสุจาปาปิหังเรสนิเยปิเยภิกขเวภเวสันติ อนาคตามัตุนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปนามยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเยตาปฏิ ไม่หังอเตนะหาติสมัยภิกขเวเอวกายนังนามานิกิยมิตมิภิกขเว เทวกายนังนามานิทิติสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตาสุนาทาตาสุขังมณิติกโลทากาติสามิติเยอังยันติโรเอภิกขุภควโตปัจจันติเตภควตาเอตาละโว จา ติโลกามามานุสามิกัปตาภุมาลสังนิตาเยติตาติติขัมพลังปหันตาสมาอิตาปุโตสิหาวังสลีโตมาสาสิขังโนโนทาสมานะอุทาตาภะเตปตามนาวิลาวิอัญโยปจัสเสตาวเนกติปะ ระวัตเวตโตอามันตยิตตาตวเกตเนนเตเทวกายาภิกมันตาเตวิชานาคาภิกขโวเตจะอปมาลคงตุตาลุตานังวัตนังเตสัมปรุระโหยานังอนานุสาสหัสังอตเกตตามทังกูวตตังอตาสตาลิงสตาเอกาสตานังอตาพุทธาสาสุงอตเกมันตาตุขุงทิสาตเววาหงตตาตบังวยิยาภวะกิทวาจักุมาตโตอามันเตตตาวตเกตเนตเตตตกยาภิกันตาเตวิชานาธาภิกโวโยอิตาอิจามิภิกขวานุสโต สันตาตาสาวายขากุมภากปิปตาภิมันโตสริมันโตวะมันโตนะมันโตสันติโนมะมานาภิกมุงยุนังมิติงวนังสสาสาเมวะตตายขานันตะเวนโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนมะมาภิกมุงยุนังมิติงวนัง ตาสายิลากิตาสายขานันตะเวนโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนมะมานาภิกมุงยุนังมิติงวนังติเจเตโสตาตาสายานันตะวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาวิกาโมกุนังวิติเวสามิตาวิตาสาขานันตวันนิโนยมันโตสุมันโตนะโตโมทามานาวิกาโมกุนังมิติงวนังกุมพิโรราชาหิโกเวตปุตติสสาวิโยนะสสะโตสขานังอิสยาปาสติกุมพิโรราชาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมัญญาติสังราชาตถาโสปสสติอัตถวนานังอธิปติมหาราชาสันติโนบุตตาปิตถาวโวยินนามะปลาอิทิมันโตติมันโตนาวันโตสันติโนวัฏมานาภิกามุงกุนังวิติงวนังทัตตินันจติสังราชาวิรุณโนสัตตปสาติกุมภานังอธิปติมหาราชาจสันติโสปุตตาปิตถาวาอิทิมันโต อิทินามามหาปลา อิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงวนังมันติมันจติสังราชาวิรุณปะโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตถาภาโวอิทานามามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตมนะมันโตสันติโนโลทามานาภิกามุงกุนังสมิติงวนัง อุตตรจัตติสังราชาอุเวโรตปสาติอายคานานาสติมหาราชาสันติโสอุตตาปิตถาภาโวอิทานามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตสันติโนมทามาภิรุงวิรุณังวิติงวนังปุริทิสังยถาตโสทักษิเนนะวิรุณโกปฏิเมนะวิรุณปโขกุเวโรตาลังลิสังจตโลตมหาราชาตตาตตุโลทิสาทัตตมนาตตตุเวนะกลาปตวเวตสังมายาวิโนทาสาอากูปัจนิโกตสามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกมาติตโถจากกินนวันโตจะปะโถโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตเถโนจะคันธโพนโรราโช ราชานโนสโพ อาโปจะเทวาจะปฐวีจะเทโชวาโชอะคารมุงวรุณาวรุณาเทวาจะโสโสโมตยาสหาเมตากุณายกากูเทระสิโนทเตเตเตทากายาสเพนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังตมิติวนังเวรทูจะเทวาตาลีจาสาตเทวุจยาจัตสรุนาตุวาสาธรรมากูบุริคตา สุยันสุวนาทิถาสุริยปากูวรกิตานะคันตติปุรกิตวาอากูมันตวะลหากานะสุนังเจโสเถโทสังโกปะคาวุริตโทสเถเตสารากายาตเพนันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุภุนังมิติวนังอัตภูตภาเทวาลาติเตรวาลาอิตกาตตโรชาตาอุปมาวุธิคาติโนอรุณาตหาธรรมาจาลกูจะอเนตกาตโรจิราตากูอกูอตเวกันติโนเอสาเอสากายาตเพนันตวานิโน อิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิตินังอาโกปติโกเทวาติปุโรติวิจาวัจสาเอเตกจาจราชาโนกันตปราสหาราชุภิเปนังอภิกามุงวินังมิติมนังอัตกูนาลานาเอตถาตหาตจา คัมภาตตลาอากูปยคาสหายาติวิยุนาทันทาจะอากูนาคายสันติโนเอวันโนมหานาโคโสปะขาตมิติงวนัง เยนะกาลาตาลาลาหันตาทิพยาทิฉาปัจจิวิสุจักคูเวหายะยะเตวนามัจจโตตาติตลาสุปนาอิติตะสังวนังอายะปัจจตาราคาราชาติติ สุปันนโตเขมามะกติพุทโธสัพพะอิจวติหิอุปราวัจตายาคาปนานาตลาลาคาสุตพุทธัง กีตาวิชิระหัตเถนะสัมมุทาอุสุราติตาปะโตวัฏวะเตเตอิทิมันโตยสันติโนกระกันธามหาวิตมา อสุราธานาเวกสาเว เวปาจิติสุจิตาจะปนาโตมุจิตหาตรันตาปริทานังสเพเวโรจนากาสติตปริงเถทังลาหูอัตตาปารุมาโยตมณีตเตภิกขันมงตมิติงวนัง ธรรมนาสหธรรมนามานุสามานุสุตาติตาปติกาอาคูอาคูปโนปตุติกาทาอาคูระโยเทวาเยโรหิตวานิโนปรกามหาปรคาอาคูเทวยาสายโนสเถเรจากายาตเพนนันตวานิโนทิมันโตจิมันโตนะมันโตสันติโนทานาภิมุนังเตติวนังสุมาลุนาลุนาอาคูเวคาสาสหโอตากยาปาโมกาอาคูเทวาวจักนานาธรรมตานาคาชาคสิกายาสันติโนอาจยังอากูปัจโนทิโชทิโสอนิจวติเตตเตเตสาตากายาตเพนันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาวิวัมุนังมิติมุนังเทมิยาวิตายามากตายาทิสังจติวราลาภาติตทายโยนินามาจาสวา นินาตาลาติโนอาคูอะคูปรานิมิตาเตเสเตสาอาสเพนานันตวันอเตยากากเพนานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตทัสันติโนโมทามานาวิคามังกุนังวิติมนังสเตเตตเวรานิยาสเพนานันตวันนิโนนามันวายเนอาคันจุเยตเยติเตเสปรุญญาตติมักกิเวรังโอตันิเดนาสวังกโตตลังละคังกตวาริยตังนากตวาอันปนันโตจาปุตตาอิทิมันโตตหาจุนังกุมารโลติโถจะโสภาคตมิติงวนัง สหธรรมโลกาปัจจิมนิดาอุปันโนตุเวสิโมตันนิตโมเสสันนิโนตเถเตอิตลาอาคูปจาเอวติโทเตตัญจามะโกอาคาลิโทปริวาสิโตเตเตสเพอภิจันเตสิเตเดเวสตมังเคสมันเนอภิกเวมิ มัตตากสาริยังเอนังอเตยังวัตนังลานังวัตโวตมันตาปฏิวาเทระวะโรติโสตินะจิปนามัตโนปตาเตนังนติตติปานินาตรามหันจะสัทังคตวาเทระตังยถาวาสุโกเมโขระนายันโตสวิจุโก ปัตโสปัจจวัติสุตโกอสังวเสจัตถาวิชยาสุวรรณทาจักขุมาตโทอมันตติสขาลเคสารเนเรเตสารเลนาวิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอปกมะกุงตตวาพุทธังสารนังวิสาเลปะมุงเนสังละปิติชยุงสเพวิชาสังฆาพยาติกายันติโนโมตันติสาภูเตติตกาคาเตชะ เนสุตาติ